ทางลุงป้านะครับ คงจะได้รับความยุติธรรมนะครับ ในการที่ทีมงานสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับ ท่านได้ นำสืบในทุกๆมิติอย่างที่ท่านได้กล่าวนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ สื่อมวลชน แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับที่ ให้ความสนใจนะครับในคดีนี้นะครับ ก็ หลังจากที่นะครับมี การเลื่อนนะครับ ก็คง ไม่มีผลอะไรนะครับ ที่จะกระทบในคดีนี้นะครับ ก็ต้องรอวันที่ ก็ต้องรอวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ เป็น วันที่จะอ่านคำพิพากษานะครับ เวลา สิบนาฬิกานะครับ ก็ ต้องรอให้ถึงวันนั้นนะครับ เพื่อที่จะพิสูจน์นะครับ ความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ
หลังจากวันที่ยี่สิบแล้วมีกรณีที่เคยเลื่อนอีกครั้งหนึ่งไหมคะหากหากหากเป็นไปตามขั้นตอน
มันจะล้มแล้วค่ะ มัน
ก็ก็ต้องรอดูวันที่ยี่สิบก่อนนะครับว่าศาลท่าน ท่านจะพิจารณาตรงนี้ยังไงนะครับก็ต้องรอนะครับตรงนั้นนะฮะ
ค่ะเรียนถามลุงพลค่ะความรู้สึกวันนี้ที่เข้าไปใน ห้องพิจารณาค่ะรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ได้เจอกับครอบครัวของฝั่ง น้องชมพู่และได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะ
ก็คำถามนี้นะครับก็คือ ทางฝั่งโจทก์นะครับ ฝั่งโจทก์ร่วมแม่น้องชมพู่นะครับ แล้วก็ พ่อน้องชมพู่ก็เข้ามา รับฟังในวันนี้นะครับ ลุงป้าเองก็อยากจะทักทาย แต่ว่าก็ด้วยเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันเป็น สิ่งที่ต้องห่างกันสักพักหนึ่งนะครับ ก็ยังคง เห็น นะครับ การเคลื่อนไหวต่างๆของเขานะครับ ก็ ก็ต้องรอให้ บทพิสูจน์นะครับ ที่ลุงป้าต่อสู้อยู่นะครับ ปรากฏก่อนนะครับ จึงจะ ว่าด้วย เรื่อง ในอนาคตต่อไปนะครับ
ป้าแตนล่ะคะวันนี้ได้เจอน้องสาว พี่ น้องสาว
ขาตั้งกล้องข้างหลัง
ความสัมพันธ์ ยังไงบ้างคะ
ดังไหมคะ ค่ะ
อ้าว
ค่ะ
โอ้
ไกลไหมต้องถืออย่างเงี้ย
โอ้
จริงๆก็
อืม
เจอทุกครั้งทุกนัด ที่ เรามาที่ศาลนะคะเพราะว่า พ่อชมพู่กับแม่ชมพู่เขาก็มาทุกนัดเหมือนกับเราเพราะนั้นเจอกันตลอด ทุกครั้งที่มาศาลวันนี้ก็เจอ ก็ปกติค่ะ เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยเราก็ต่อสู้กันมาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรคู่ขนานหรือคนละแนว นะเราก็หาความบริสุทธิ์คืนความบริสุทธิ์ให้กับตัวเราแล้วก็ครอบครัว นะเขาก็หา หาความยุติธรรมให้กับลูกเขาเพราะฉะนั้นในการต่อสู้ก็ ก็คือเขาก็สู้เราก็สู้ นั่นทุกอย่างเราก็ให้มันถึงที่สุดแล้วค่อยว่ากัน แต่ว่า ความรู้สึกทางครอบครัวเนี่ย สำหรับป้านะคือมันแตกไปแล้ว อนาคตจะเป็นยังไง มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเพิ่มเติมอีกนิดครับ คือ คณะทนายความ
ก็คาทางเราให้หน่อย
รวมทั้ง
คาทางออกข้างล่าง
คณะทำงานของเรา ก็เข้าใจการสูญเสีย ซึ่งเด็กเพียงแค่อายุสามขวบเศษ
ล้มหมดแล้ว โอ้ย
เราเข้าใจการสูญเสียและรันทดใจเช่นกัน
ถอยมาจน ค่อยเลยปวดหัวแล้ว
แต่ การสูญเสียครั้งนี้ นายชัยพลวิภาและนางสมพรเหล่าโพ
จะถอยไปถึงไหน
ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องหรือรู้เห็น ในการสูญเสียครั้งนี้เลย
ไม่แกถอยมาเรื่อยไง
เราเข้าใจความรู้สึกอันนี้เป็นอย่างดีครับ อย่างไรก็ตาม แม้คำพิพากษาจะออกมาปรากฏผลเป็นอย่างไร ฝ่ายจำเลย ยินดีและน้อมรับ ในกระบวนการศาลสถิตยุติธรรม ซึ่งปฏิบัติราชการ ในนามพระปรมาภิไธย ของพระมหากษัตริย์ วันที่วันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคม สิบโมงเช้า เราพบกันอีกครั้งนะครับ ขอให้ทุกท่าน เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขออนุญาตครับ ถ้ามีการเลื่อนอีกพวกเราจะรู้ล่วงหน้าหรือเปล่าครับ ถ้ามีการเลื่อนครั้งหน้าพวกเราจะรู้ล่วงหน้าอีกหรือเปล่า
ทราบทราบ
ทราบล่วงหน้านะครับ ไม่ได้ marker เหมือนแบบนี้ใช่ไหม
วันนี้นะฮะขออนุญาตนะครับ คืออย่างนี้นะฮะ ศาลท่าน <coughs> คือไม่ได้บังเกอร์นะ คืออย่างนี้นะฮะ คือศาลท่านก็ ท่านแจ้งชี้แจงในห้องพิจารณาท่านบอกว่าในส่วนของการเตรียมการของสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยมีจำนวนมาก บางส่วนก็ขอ เข้ามาถ่ายทำในบริเวณศาล บางส่วนข้างนอก บางส่วนก็อยู่ข้างนอกกันนะฮะ ก็ยังไม่ครบถ้วน ท่านก็เกรงใจว่าในส่วนของสื่อมวลชนหากไม่แจ้งข่าวล่วงหน้าไปเนี่ยการเตรียมการต่างๆ ย่อมมี นำว่าอุปกรณ์นะฮะสัมภาระกำลังอาจจะสูญเสียไปเปล่าๆหากศาลเลื่อน ท่านก็เลยแจ้งไปล่วงหน้านะครับ แจ้งไปล่วงหน้า จะได้การเตรียมการจะได้ไม่ไม่ ไม่เสียเวลาหรือเสียบุคลากรมาเตรียมการ แล้วก็ที่คดีเลื่อน อย่างที่สื่อออกมานะครับ ก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ
ขอบคุณครับ
นะแต่ในในณเวลานี้ก็คือว่า ถึงวันที่คือท่านนัดไว้ ยี่สิบ นะ ยี่สิบ ธันวาคมเวลา สิบโมงเช้านะฮะ ซึ่งตรงนี้เข้าใจว่าในส่วนของ ทางสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ ซึ่งกำลังตรวจร่างคำพิพากษาและสำนวนทั้งหมดอยู่ ตอนนี้สำนวนทั้งหมดและร่างคำพิพากษาอยู่ที่สำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่นะครับ ท่านก็จะส่งสำนวนมาราวๆประมาณได้ก็คือทันวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกหก เวลา สิบนาฬิกาจึงได้มีการนัดอ่านคำพิพากษาไว้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านทนายครับ
อยากถามอะค่ะ
ขอย้อนถามคำถามนิดนึงครับ
ครับ
พอดีมีทางบ้านฝากมา จะถามอยากให้ท่านทนายย้ำนิดนึงอะครับว่า น้องชมพู่นี่เดินขึ้นเขาไปเองได้ยังย้ำคำเดิมไหมครับ
ย้ำคำเดิมหรือไม่อ่ะได้ได้ได้ครับได้
ขอโทษด้วยนะครับย้อนถามนิดนึงครับ
ครับได้ได้ถามได้
ขอบคุณสำหรับคำถามครับเพื่อความสมบูรณ์
ครับ
เราก็ มีคำถามในใจเช่นกันว่าแล้วน้องขึ้นไปอยู่ข้างบนได้อย่างไร เรา เนื่องจากไม่มี พยานบุคคลใด รู้เห็นว่านายชัยพลวิภาอุ้มน้องออกจากที่เกิดเหตุ หรือ นอกจากนายชัยพลแล้วมีเห็นใครนอกจากนายชัยพลอุ้มน้องออกจากที่เกิดเหตุ เรา ก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่า น้องหายออกจากบ้านไปได้อย่างไร เป็นคำถามแรก เราก็มาวิเคราะห์ เราก็หาคำตอบ ก็เลยมีคำตอบหนึ่งที่จะเป็นไปได้ น้องชอบเล่นกับสุนัขที่เลี้ยงไว้ในครอบครัว สุนัข ที่เลี้ยงไว้ในครอบครัวมีอยู่สองตัว แต่ตัวหนึ่ง สนิทสนมกับน้องมาก สาเหตุเพราะน้องให้อาหารเขาเป็นประจำ พฤติกรรมของสุนัขก็จะผูกพันกับน้อง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า น้องกับสุนัข ที่สนิทสนมคุ้นเคยเคยเล่นด้วยกันนั้น วิ่งหนีออกจากบ้าน แล้วทำ แล้วทำให้น้องวิ่งตาม ออกไป ออกจากบ้านไป อาจจะ ไปไม่ไกลหรือไปไกลเราไม่สามารถทราบข้อเท็จจริงนี้ได้แต่เราก็สันนิษฐานต่อไปว่า ถ้าเป็นกรณีเช่นนี้ แล้วทำไมน้อง ไม่กลับบ้าน ทำไมต้องขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟ ก็อาจจะเป็นไปได้